โอ้ ทุกคน หลุดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่ะเอาคนนี้ไปด้วยแล้วกันคนนี้ก็ได้
เอามาแล้วอ่ะมาแล้ว
ไม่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 
เอ
อาจจะ
ฉันว่า
อ
คนนี้ก็ได้นะ
หลุดใช่ไหมเมื่อกี้นี้อ่ะ
เขาน่าจะไม่ติดอะไรนะ
ไม่รู้เลย
เฟย์กับฟงใช่ฉันจำได้ละ
เป
คนนี้ชื่อเฟย์น่ะ
ป้ง
โอเค
คนนี้ชื่อฟง
แต่แล้ว
แดงและน้ำเงินฉันจำได้ง่ายเลยทีนี้
อ๋อ
เฟซใครคืออะไร
ชื่ออะไร
ใช่ใช่
ผมยังไม่รู้เลยชื่ออะไรนะ
มีอะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อไคเอลัสวาเลเรีย
เขาชื่อใครนะ
อ่ะนี่
ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
วันนี้เขาอยากเข้ามาคุยด้วยอ่ะ
ใคร
ช่วยคุยกับเขาหน่อย
ใครละ
<coughs>
ฮะ
ฮะ
เนี่ยเอทีมเขาอยากคุยด้วยเอ้ยไม่สน
โอ้ย
อืมมีปัญหาอะไรต่อหรือเปล่านะ
เมื่อกี้เวนขำตลอดเลย
เวนบอกว่าอะไรอ่ะ
นี่นาย บูลลี่ฉันเหรอ
ชื่ออะไร
ก็เธอขำจริงๆนี่นะ
เอ้าฉันขำฉันผิดตรงไหน
อะไรนะ
นายชื่ออะไร
เฟลิกซ์ไฮเดรนเยีย
เฟรดิ เฟย์ เอาแล้วอีกคนอ่ะ
ไหนเป็นอะไรเหรอ
กลายเป็นเฟ
อาเค
ซะงั้นเฟลิกกลายเป็นเฟ
เฮ้ยนั่นชื่อเว้ย
อ่ะ
นายชื่อ
แล้วเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ใจปากใจปาก
ตั้งแต่เริ่มเรียนคาบต่อไปเมื่อไหร่
ไม่ฉันว่านายต้อง
เหมือนวันนี้จะมีเรียนสองคาบนะ
แน่แน่แน่
อะไรนะ
อย่างนี้นี่
คาบต่อไปจะเป็นอะไร
ฉันอยากฝึกปรุงยามากๆตอนนี้อะ
อ๋อ
แหมแหมแหมข้ามีความละอาตัวเป็นไร
วันนี้มีแค่สองคาบเองเหรอ
ใช่วันนี้มีสองคาบนะ
ชื่อเวน
อืมเดี๋ยวเรา
ฉันรู้นะนายจะทำอะไร
แล้วจะทำอะไร ไม่มีน่ะ
เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วเป็น
นายมูลลี่ฉันเหรอ
เป้าหมายเหรอ ไม่น่ะ เด็กผู้หญิงน่ะ
โทษทีนะ พอดีวันนี้ฉันเพลีย โทษที ฉันชื่อเลเวนอะเร เวน
เรียกสั้นๆว่าเวน
แต่เมื่อกี้ฉันถามเขาว่า
ฉัน เรียกเลก็ได้
ฉันถามเขาว่าเธอชื่อเลใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่น่ะ
เขาทำตัวเหมือนเด็กเลย
ไหนล่ะ
เวน
นั่นน่ะ
ถ้าฉันมีลูกธนูนะ
เรียกเวน
ฉัน
ถ้าฉันมีลูกธนู
หึหึ
ขอโทษนะ
นะ
ฉันนึกไม่ออก
เอา
อาร์ต
มันมาหรือยัง
ใช่อาร์ตเป็นคนพูด
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะ สวัสดีทุกคน
นาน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 อาการกำเริบอีกแล้ว
สมน้ำหน้า
แหมแหมแหมขำอะไรเหรอครับ
อาการกำเริบอีกแล้วอาการกำเริบ
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
ฉันไม่อยู่แล้ว
ลงไปทำไม
นี่ขึ้นมาได้ไหมเนี่ยตัวก็เตี้ย
ฉันขึ้นไม่ได้ ขายเธอสั้น
นั่น
เอา
ช่วยฉันจะกบดินช่วยด้วย
กดสิ
อย่าขุดเลย
อ่าโอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้อาคงบูลลี่หนูอ่ะ
นี่ไง
อย่า
นี่ไงนี่ไงซนซน
ได้ไง
ทนเลยนะ
ซน
ไม่ได้โซน
ฉันแค่จำชื่อคนไม่เก่งเธอถึงกับขำแล้วก็ขุดดินเลยงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ขำนายอะฉันขำคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
<laughs>
ไอตาจันเซียวเนี่ย
ฉันแค่จำชื่อเขาไม่ได้นะฉันต้องใช้เวลานึกเนี่ยฉันขอโทษ
คือนั้นต้องแบบ
นั่นแหละสิ่งที่ฉันตลกแหละ
เข้าใจไว้ แค่มองตาก็รู้
มันต้องใช้เวลา
ใช่
มันต้องใช้เวลา
คือพอดีว่าฉันสนิทน่ะใช่ฉันสนิทกันน่ะ
เอาวันนี้ดาวสวยดีนะ
ฉันจำชื่อนายได้แล้วมีอาร์ตมี
ใช่ไหม
อืม
ใคร
อืม
เฟย์แล้วก็เล
ไม่ว่าใหม่ชื่ออะไรอ่ะ
ไอเด็กเวรเลย
ดาวสวยเหมือนเล่มนี้เลย
อ้าวไอเบียว
เอ้า
ใครนะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
นายชอบทำตัวเบียวๆอ่ะนายชอบแบบ
เบียร์ไม่ผิดเหรอครับ
เลเล่นนะ
เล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 นเหรอ
โอ้แย่ละ เลเยอะเกินอ่ะฉันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เลน อย่าไปแซวเขาสิ
เลเลนเหรอเออ งั้นเรียกอะไรได้บ้างอ่ะหรือว่าเลเลนเลย
เรียกเรเฉยๆก็ได้แหละ
เรียกเร
เลอีกแล้วตอนนี้เลเต็มไปเลยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
งั้นเรียกเรน
คือตรงนี้มีคนชื่อซ้ำกันเยอะเกินไปฉันจำไม่ได้
เรียกเลน
งั้นเรียกนามสกุลฉันก็ได้
ยินดีที่รู้จักนะเลนฉันเฟลิกเนี่ย ไฮเดรนเยีย
อ๋อเฟลิกซ์หวัดดีนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ขอฉันทวนแป๊บนึงนะ
อืม
ยูโอเค ใคร เฟ เลเลน อันนั้นใครวะ อืมอาร์ต ตัวเล็ก ฉันจำได้แค่นั้นอ่ะ
เสียงมันดังไหมรู้สึกว่าเสียงดงเสียงเดินอะไรมันดูดังๆอ่ะ
ฉันจำได้แค่นี้อะ ตัวเล็กชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉันก็จำไม่ได้สักคนนั่นแหละ ยกเว้นนายนะเฟลิกซ์
เออ
เพราะนายขอบตาดำสุด
เอ้า
อ๋อเป็นเพราะว่าบนหัวเขามีวงแหวนอ่ะก็เลยจำได้
คือจำ วงแหวน วงแหวน ก็ที่ขอบตาดำเพราะไอ้วงแหวนนี่แหละ มันทำให้ฉันนอนไม่หลับเลยอ่ะ ว่าทำไม ตัวฉันลื่นอ่ะ
ช่วยเอาออกให้ไหม วงแหวนข้างบนอะ
มันเอาออกไม่ได้หรอก
เฮ้ยคนนี้ด้วย เห็นนะเว้ย
เมื่อกี้พวกนายได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ได้ยินอ่ะ
ทำไมอะ
อะไรอ่ะหัวคิดเลื่อยอะไรหรือเปล่า อืม <coughs> ทุกคน เขาทำอะไรกันน่ะยังไม่มี story อะไรเลยอยากเล่น story แล้วอยากเล่น story แล้ว
เอ้าจุ๊บพี่เป็นเรื่องปกติ
อ๋อต้องจุ๊บแบบดูดดื่มปะ
อาเจียง
โอ้ยว่าไงเนี่ย
เรียนมา
จุ๊บพี่ชายแล้วก็กอดพี่ชาย
อ่าไหนไหนลองไหนลอง
เฮ้ยไอ้งอก
อ่ะไหนจุ๊บ
หึ
เฮ้ยอะไรใครงอก
เอ้ยฉันไม่เรียกนายไม่ใช่ไม่ใช่นายไม่ใช่นาย
หันเลยอ่ะ
ไม่ใช่นายไม่ใช่นายฉันหมายถึงคนนู้นนะ
อ่ะสนุกพวกนายไม่จุ๊บกันเหรอฉันรอดูอยู่เนี่ย
มาดิฉันจุ๊บเอง
ไหนไหนจุ๊บ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
นี่นายจะนอกใจแฟนนายเหรอ
แฟนฉันฉันไม่มีแฟน
โลแวนไง
บ้า
This my bro นะ my bro
อันนี้โบนะ
เอาเห็นพวกนายบอกรักกันน่ะ
my bro
โบ
อันนี้
bro
นี่พวกเธอฟังดีๆนะพวกเธอฟังดีๆนี่คู่หูไม่ใช่คู่ขา
อ๋อโบเหรอ อุ้ยว่าไปอาจจะเป็นคู่ เปล่าไม่เป็นไรไม่อุ้ย
คู่อะไรคู่อะไร
ทำดี ทำดี
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เห็นจริงๆหรอ
ตรงนี้ดูเหมือนจะมีปัญหากับพวกฉันนะ
พวกนายรู้จัก ปะเนี่ย
พวกนาย
ไม่นะฉันไม่ได้มีปัญหานะฉันก็แค่พูดถึงความจริง
พวกนาย รุ่นพี่ถามว่าบนหลังคาเห็นอะไรหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนหลังคาวะ
ไหนอะบนหลังคา
เขา
หลังคาไหนอ่ะหลังคานู่นก็หลังคานี่ก็หลังคา
มองไปทางนั้นน่ะ
ไหนวะ ไหนวะ โรแวนนายเห็นอะไรปะ
มีอะไรหรือเปล่านะ
ก็ไม่น่ามีอะไรนะ
เฮ้ยโรแวน
หืม
เอ้ยเงาอะไรอะอยู่ตรงเกวียนอะเอ้ยเอา
เวียนเหรอ
เอาเฮีย
ทำไมเล่า
ฉันมองไม่เห็น
ชิบหาย
ช่วยทีฉันมองไม่เห็น ช่วยพี่ คือ พวกนายเห็นได้ไง อยู่ไหน
เห็นอะไรไหมอ่ะ
ไหนอ่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไหนวะพวกนายมองอะไรกันอ่ะ
ฉันก็ไม่เห็นนะ
คือพวก